สวัสดีครับ สวัสดี เฮ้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 
ขอเสียงดังๆเลยแม่ ขอเสียง
เสียงเพลงมัน
one two เฮ้เฮ้เฮ้
เข้า
แล้วตอบว่าถ้าพูดเอาเต็มที่เฮา
สวัสดีครับ
อะไร เริ่มค่ะ
one two เฮ้เฮ้เฮ้
แบบที่หนึ่งค่ะ
เจ้าใจ
หนึ่ง
One two เฮ้เฮ้เฮ้
แบบที่หนึ่งค่ะหนึ่ งสองสามและ
one two เฮ้เฮ้เฮ้ one two
ห้า หกเจ็ด และแปด
two three เฮ้เฮ้ one two เฮ้เฮ้เฮ้
แบบที่สองค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
หกเจ็ด
สวัสดีครับสวัสดี
แปด แบบที่สามแบบที่
ดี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 ตอนนี้พี่
สองสาม
บุ้ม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 เข้าไปเลย
ห้าและหกเจ็ดและแปด
บุ้ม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  อย่างเดียว ดูดูดู
เอาไปค่ะหนึ่งต่อสองค่ะ
ดู ดู ดูดูดู
หนึ่งต่อสองนะคะหนึ่ง
one two เฮ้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  one two เฮ้เฮ้เฮ้
หนึ่งสอง สามและ
one two เฮ้เฮ้เฮ้
ห้า
one two
หกเจ็ดและแปด
สวัสดีครับ สวัสดี one two
หนึ่งสองสามสี่ห้า
one two เฮ้เฮ้เฮ้
หกเจ็ดแปด
one two เฮ้เฮ้เฮ้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
one two เฮ้เฮ้เฮ้
เจ็ดแปด
one two เฮ้เฮ้เฮ้
คือสามแปดแล้วนะคะ
เฮ้ เฮ้
แบบที่สี่ค่ะ
one two สวัสดีครับ
หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ
สี่
one two เฮ้เฮ้เฮ้
ห้าหกเจ็ดแปด แบบที่ห้าค่ะ
one two เฮ้เฮ้เฮ้
สองสามสี่
เฮ้ เฮ้ เฮ้
ห้าหกเจ็ด
เฮ้ เฮ้ เฮ้เฮ้
แปด
เฮ้
เปลี่ยนทิศค่ะ
เฮ้ตัวนี้เข้ามาครับ
หนึ่งสองสามสี่
เฮ้ เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้
ห้า หกเจ็ดแปดเดินต่อ
เฮ้ one two เฮ้เฮ้เฮ้ one two เฮ้เฮ้เฮ้
เอาหนึ่งต่อสองนะคะหนึ่งต่อสอง
สวัสดีครับ two
ต่อสามต่อสี่ใหม่ค่ะเอาเปลี่ยนทางนี้นะคะเอาแบบที่หนึ่งค่ะ หนึ่งสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดและแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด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 แปดอาทิตย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเดินต่อค่ะเดินต่อ
One two เฮ้เฮ้เฮ้ two เฮ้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  one two
เอาไหมคะหรือนี่บอ
two เฮ้เฮ้
เอาอีกครั้งหนึ่งเอาอีกครั้งหนึ่งนะคะเอา แบบที่หนึ่งค่ะ หนึ่งสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดและแปดหนึ่งสองสาม
Two เฮ้เฮ้เฮ้
ห้าหก
one two เฮ้เฮ้เฮ้
เจ็ดแปด
สวัสดีครับ
สามกันสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
โอ้โห สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ